สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่กับ MacAndJoy Channel อีกแล้ว
อืม
เราจะมาพูดหัวข้อเรื่องอะไรนะ
ความสัมพันธ์ที่ดีต้องไม่ทำให้เราพยายามอยู่ฝ่ายเดียว
ทำไมมันยาวจังอะ
อ่ะ
ความสัมพันธ์ที่ดีในความคิดของเราสองคนคิดว่า
อ๋อโอเค <chuckles>
ก็ไม่ได้สั้นขึ้น <laughs> ความสัมพันธ์ที่ดีก็คือเราคิดว่ามันไม่ควรที่จะต้องพยายาม
อืม
อืม เห็นด้วยไหม
เห็นด้วย
อืม ทำไมเห็นด้วย
ก็จริงจริงๆพยายามอะดีแล้วแต่ว่าไม่ควรพยายามฝ่ายเดียว
มันก็ไม่ต้องพยายามมากเหมือนว่าเขาคิดว่าเราควรเป็นตัวของตัวเองทั้งสองฝ่ายเหมือนแบบ ในทุกเรื่องนะ การพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง
เหมือนที่ทุกวันนี้เป็นตัวของตัวเอง
มากร้อยเปอร์เซ็นต์
สุดๆ <chuckles> ถึงกับเบะปาก <chuckles>
ก็
อืม
เป็นตัวของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะดี ถ้าเราเจอคนที่ใช่ เราก็สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อื
อืมมันก็ทำให้เราไม่ต้องเหนื่อยไง
ม
เพราะเราเป็น เป็น เขาเรียกอะไร ตัวของตัวเอง
อืม
ไง อืม
ยังไม่ทันเริ่มพูดก็คือนาทีครึ่งละอ่ะ
เอาก็พูดไปแล้วไงเอาเริ่ม
จะเริ่มยังอ๋อ
อ่ะอ่ะ พูดพูดอ่ะ
แล้วอ๋ออันนี้เริ่มแล้วโอเคอ่ะความสัมพันธ์ที่ดีเป็นยังไงบ้างขอสักข้อหนึ่ง
เอา เมื่อกี้พูดไปแล้วไง ก็บอกว่าให้เป็นตัวของตัวเอง
อ๋ออ่ะเป็นตัวของตัวเอง
เออ
อืม
แล้วแล้วไงต่อ
อืม ก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกก็คือเราเราไม่ควรพยายามอยู่ฝ่ายเดียว
อืม
ก็คือพยายามเหมือนพยายามในทุกอย่างพยายามทั้งการใช้ชีวิตพยายามทั้งเอ่อการดูแล
อืม
จิตใจดูแลเอ่อความรู้สึกดูแลทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามทั้งแบบอ่าเรื่องคอยประคับประคองความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวแล้วอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้พยายามเลยอ่ะมันก็เหนื่อยพอเหนื่อยปุ๊บถึงจุดหนึ่งที่มันรับไม่ไหวแล้วกับความเหนื่อยนี้มันก็ทำให้ต้องแยกจากกันอืม
อ๋อ ก็เมื่อกี้ จากเมื่อกี้ คือสมองเขาคิดไม่ได้เลย เพราะเขามองเห็นไฟข้างหลังมันแวบๆ
ไหน
<laughs> เมื่อกี้อะ ก็เลยคิดว่าหลอดไฟเสียต้องเปลี่ยนหลอดไฟหรือเปล่า
อืม
คือนอกเรื่องไงสมาธิหลุด
อืม
เอาใหม่ เมื่อกี้ อ๋อ ถ้า คิดว่าความสัมพันธ์ที่ดีอะเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีหรือเรากำลังอยู่ในช่วงพูดคุยก็ได้สมมติว่าเรากำลังอยู่ในช่วงสมมติเราเรากำลังอยู่ใน
ต้องสมมุติ
สมมุติเลย
เรื่องจริงไม่ได้ ตอนตอนนี้ก็จริงอยู่
อ่ะสมมุติเราโสดสมมุติเราโสดเราเพิ่งจีบกันสมมติเราเพิ่งจีบกันตอนเราคุยกันแรกๆที่เขาบอกที่รักว่าอะไรนะเหมือนเขาพยายามเข้าหาที่รักอยู่ฝ่ายเดียวนั่นแหละนั่นแหละตอนนั้นน่ะที่เขาเริ่มรู้สึกว่าเขาเหนื่อยแหละเขาจะไม่พยายามอีกแหละ
อ่า อ่า อืม อืม
เออแล้วทำไมตอนนั้นถึงรู้สึกรู้สึกยังไงเล่าไปสิ
ก็ไม่ได้รู้สึกทำไม ก็แค่รู้สึกว่า เอ่อ เหมือนเราก็อย่างที่บอกพยายามเป็นตัวของตัวเอง <laughs> ให้มากๆใช่ไหม ก็เป็นคนที่เวลาโฟกัสกับอะไรหรือว่าเวลาทำอะไรอ่ะ จะแบบว่าไม่ได้สนใจอะไรแบบ ไม่ได้สนใจคนรอบข้างหรือความรู้สึกคนรอบข้าง ทั้งนั้นที่จริงๆอ่ะเป็นคนแคร์ความรู้สึกคนรอบข้างตลอดนะ คือแคร์ว่า เอ่อ คนอื่นจะคิดยังไงกับเรา เป็นคนอย่างนั้น แล้วก็เป็นคนที่แคร์ว่า เออเวลาเราพูดอะไรไปหรือเราทำอะไรไปอ่ะ คนอื่นเขาจะแบบรู้สึกไม่ดีหรือเปล่าในบางบางทีที่เราแบบ เออพูดไปแล้วรู้สึกแบบ อืม ไม่น่าพูดเลยหรืออะไรเงี้ย เราก็จะเป็นคนเก็บมาคิด อืม จริงๆอะปกติจะเป็นคนแคร์ แต่ว่าด้วยความที่พอเวลาเราทำอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดในในทุกอย่างอะเราก็จะมองข้ามคนที่อยู่ข้างๆ อืม แล้วพอพอเขาพูดมาว่า เออ เหมือนเขาพยายามเขาเหนื่อยเขาอะไรอย่างเงี้ย เราก็เหมือนได้ฉุกคิดอะได้รู้สึกว่า เออ หรือเรามองข้ามเขามากเกินไป
ก็คือคิดไม่ได้เลยไม่สามารถคิดเองได้เลยว่าตอนนั้นเขาพยายามคุยอยู่ฝ่ายเดียวฮะ
ไม่ไม่เขาก็คุยนะ
ก็คุยแต่หมายถึงว่าคือเราคุยกันก็คุยหมายถึงคนคุยคุยกันใช่ไหมอะแต่ว่าณตอนนั้นน่ะเราคุยกันแต่ในการที่เขาพยายามจะมาเจออะนึกออกไหมเขาพยายามจะนัดที่รักให้มาเจอหรือว่าจะไปหาหรืออะไรอย่างนี้ไง
อ่า อืม คือ คือเราอะความว่างไม่ตรงกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือต่อให้ที่รักว่างหรือไม่ว่างหรืออะไรก็ตามตอนนั้นอะที่รักเหมือนแบบบ่ายเบี่ยงไม่เอาเดี๋ยวนู่นนี่นั่นอยู่กับ่
ไม
เพื่อนหรือว่าเดี๋ยวต้องไปตรงนู้นเดี๋ยวต้องไปตรงนี้คือมีโลกส่วนตัวเยอะแล้วตอนนั้น
ไม่ ไม่ใช่บ่ายเบี่ยง นั่นคือแปลว่ายังไม่ว่างไง แปลว่ามันยังมีธุระอื่นอยู่
ไม่ก็ตอนนั้นที่รักบอกว่า
มันยังมีธุระอื่นอยู่ ก็คือปกติอาจจะเป็นคนที่จัดจัดเวลาให้งาน แล้วก็จัดเวลาให้ตัวเองค่อนข้างที่จะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเอ่อ balance balance ค่อนข้างเยอะอะเช่นอย่างสมมุติว่า ในในหนึ่งสัปดาห์เราทำงานไม่ว่าเราจะทำงานเยอะน้อยแค่ไหนเราก็จะจัดว่า เราจะต้องไปยิม ทุกๆกี่วันต่อสัปดาห์ก็คือเราก็จะมีแบบเราจะต้องไปกินข้าวกับเพื่อนคนนี้ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งเราจะต้องไปยิมเราจะต้องไปอะไรอย่างเงี้ยคือเรามีการจัดสรรเวลาที่แบบแน่นอนในทุกอย่างแล้วคือพอพอเจอ คนที่เข้ามาอยู่ในชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่าแบบ เออเราต้องจัดเวลาให้เขาบ้างซึ่ง พอเรานับนับดู ตามธุระของตัวเองแล้วมันไม่มีว่างเลย
มันไม่ว่างอะไร
มันไม่ว่างเลยแค่ออกจากบ้านทุกวันแล้วก็กลับมานอนมันก็เหนื่อยแล้วตอนนั้นน่ะเออ
ไม่ใช่ คือที่รักหนึ่งที่รักเอาเวลาไปทำหน้าสามสี่ชั่วโมงสองกว่าจะอาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้าสองสามชั่วโมงเนี่ยมันเสียเวลาชีวิตไปเท่าไหร่แล้ว
ก็ ก็นั่นแหละมันคือ
ไหนกว่าจะยุระยาดลงมาจากคอนโดเพื่อขับรถออกไปข้างนอกพอเขานั่งอยู่ในรถก็ยุลาญาติทำนู่นทำนี่ทำนั่นจัดของกระเป๋าจัดอะไรกว่าจะได้ออกเดินทางไปทำงานน่ะ
ก็
และพอคุย
ก็ ก็นั่นแหละถึงเรียกว่ามันเป็นเวลาที่เรา แน่กำหนดตายตัวแน่นอนแล้วไง
ไม่แน่นอนไม่แน่นอน
ว่าแบบ อะเออ แต่งหน้าต้องกี่ชั่วโมงทำหน้าสัปสัปดาห์หนึ่งต้องทำหน้ากี่วันหรืออะไรแบบเนี้ยคือมันมีมันมีแน่นอนแล้วแล้วพอพอมีคนเข้ามาในชีวิตอ่ะมันก็ต้องแบบ บีบตรงนี้ก็คืออ่ะทำหน้าน้อยลงไปยิมน้อยลงไปกินกับเพื่อนน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนแรกอะเราไม่ได้ชินขนาดนี้ไงเอาจริงๆถ้าสมมุติว่าไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน เราก็แทบจะเจอกันน้อยมาก
ไม่เจอเพราะว่าขี้เกียจไป
ถ้าพูดตาม ถ้าพูด ถ้าพูดตามจริงถูกไหมเพราะว่าอันเนี้ยพอเราอยู่บ้านอยู่บ้านเดียวกันปุ๊บมันก็เลยทำให้เราได้เจอกันมากขึ้นไง แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับตอนนั้นน่ะที่อยู่กันคนละบ้านน่ะมันก็เลยทำให้เหมือนแทบไม่ได้เจอเลยเพราะเวลามันไม่ตรงกัน
อืม
อืม เวลามันไม่ตรงกันจริงๆเพราะว่าเขาทำทุกอย่าง everything jingle bell ของเขาแล้วเหนื่อยละ อยากจะ กลับไป
ไม่ใช่
บนเตียงแล้วก็นอน
ฟังก่อน ฟังก่อนตอนนั้นที่รักบอกเขาว่าทำไมที่รักถึงถึงแบบไม่ค่อยให้เขาเข้าไปในชีวิตอะเพราะว่าที่รักอะ หวงความเป็นส่วนตัวของตัวเองที่รักพูดอย่างนี้กับเขา
ใช่
กลัวว่าเวลาส่วนตัวของตัวเองจะหายไป
ใช่ ก็ใช่ไงก็ที่พูดอยู่ไงว่าเขามีการจัดสรรเวลาที่แน่นอนในแต่ละสัปดาห์ของเขาแล้วว่าเขาจะทำอะไรบ้าง
ที่รักก็เลยไม่ ก็เลยไม่ให้เขาเข้าไปในชีวิตไงนะตอนนั้นเขาก็เลย
ไม่ไม่ได้บอกว่าไม่ให้เข้าแต่ว่าเดี๋ยวเขาขอเวลาในการจัดตัวเอง
ไม่
หน่อย
คือถ้าวันนั้นน่ะเขาไม่เปิดใจพูดว่าเขาเหนื่อยแล้วนะที่รักก็จะไม่ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อแบบให้เขาเหมือนแบบเปิดประตูรับเขาไง
เอ๊ะเดี๋ยวนะวันนี้หัวข้ออะไรนะ
หัวข้อว่าอะไรนะ ความพยายามอะไรนะ
ความสัมพันธ์ที่ดี
ความสัมพันธ์ที่ดีต้องไม่พยายามแต่กูพยายามเยอะมากอ้าวสรุปความสัมพันธ์ไม่ค่อยจะดี
เออ นี่ นี่ นี่สรุปนั่งเถียงกันอยู่
<laughs> ความสัมพันธ์
อันนี้คือเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมาก
อันนี้ อันนี้คือเป็นตัวอย่างความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะดีก็คือ
ไม่ อันนี้คือพูดถึงตอนแรกที่เรามีการปรับจูนกัน แต่ว่าพอตอนเนี้ย
อืม
อย่างที่บอก ความสัมพันธ์ที่ดีคือเราไม่ควรพยายามอยู่ฝ่ายเดียว เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือ
อืม
พยายามแล้ว
อยู่พยายามอยู่พยายาม
แล้วเนี่ย ก็นี่ก็พยายามกลับไง พอนี่พยายามกลับปุ๊บ เราก็เลยปรับจูนกันได้ ก็เลยอยู่ อยู่กันแบบไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้แล้ว ก็คือเป็นเรื่องหนึ่งในสมัยอดีตที่
อืม อืม
ที่พอเคลียร์กันไปแล้ว เราก็ไม่ได้ มีปัญหาซ้ำกับเรื่องเดิม อืม
แน่ล่ะก็เราอยู่ด้วยกันนะ <laughs> ถ้าไม่อยู่ด้วยกันป่านนี้ที่รักก็แบบว่าเออเดี๋ยวค่อยคุยนะเขาจะดูหนังเออเดี๋ยวค่อยคุยนะเดี๋ยวเขาจะดูซีรีส์ก่อนเออเดี๋ยวค่อยคุยนะเขาจะไปกินข้าวกับเพื่อนเออเดี๋ยวค่อยคุยนะเขาจะไปเล่นบอร์ดเกมกับเพื่อน
อืม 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 เออ
เนี่ยคือ
นี่เขาลด
เออเดี๋ยวค่อยคุยนะ
ลดไปเยอะลดไปทุกอย่างแล้ว ขนาดไปยิมเขายังลดไปวันหนึ่งเลยเนี่ย อ้วนขึ้นเลยเนี่ย
เออเขาก็อ้วนดูเขาเต็มจอไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่ นี่ นี่อ้วนเพราะกิน ไม่ได้อ้วนเพราะไม่ไปยิม
อืมให้มันอ้วนไป เออแล้วหัวข้อต่อไปคืออะไรนะ
จบ
บ้า
อ๋อ
มันจะเยอะมันจะง่ายอะไรขนาดนั้น
อ๋อ ยังไม่จบ อืม ก็ประมาณนี้แหละ ก็ไม่อยากให้
อ๋อเราจะต้องไม่เหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวเราจะต้องไม่รู้สึกว่าเราอะพยายามเข้าหาเขาอยู่ฝ่ายเดียวถ้ามันเป็นถึงจุดนั้นน่ะก็ทำตามที่เราแนะนำก็ได้ว่าก็พูดกับเขาไปตรงๆเลยว่าเรา พูดกับคนที่เราคุยนะว่าเรารู้สึกแบบนี้ถ้าเธอไม่ได้รู้สึกแบบกับเราแบบนั้นหรือคิดไม่คิดที่จะพยายาม เปลี่ยนแปลงหรือว่าอะไรที่ปรับจูนเข้าหากันน่ะเออเราก็เธอก็เขาเรียกอะไรก็แยกทางกันดีกว่า หรือว่าก็แค่เป็นเพื่อนกัน
ก็ ก็เรา
อืม
อาจจะเราไม่เข้ากันเท่านั้นแหละ อืม
อืมก็อาจจะแค่เป็นความสัมพันธ์แค่เป็นเพื่อนกันก็พอ เพราะว่าตอน มันก็มีก่อนที่เราจะคบกันแล้วก็คุยกับคนอื่นมา มันก็ต้องมีการแบบ ลองเชิงใช้คำว่าอะไรดีเหมือนแบบ ก็ดูว่าแบบเราเข้ากับใครไม่เข้ากับใครพูดคุยกับคนนี้แล้วมันลื่นไหลไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคุยกับพูดคุยกับคนนี้แล้วแบบ dead air จังเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบพูดไปถามคำตอบคำถามคำตอบคำมันก็แบบ
อืม มันก็มีนะ
มันก็
คนที่แบบว่าเหมือน
ใช่ไง
เหมือนคุยด้วยแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีเรื่องอะไรให้คุยแล้วเราต้องพยายามหาเรื่องคุยอะไรเงี้ย
เออมันต้องแบบ
อืมมันก็จะแบบ
มันต้องพยายามหาอะไรในสมองสักอย่างสักเรื่องมาคุยอะไรอย่างเงี้ยเออถ้ามันเป็นในเคสนั้นน่ะมันก็จะเหนื่อยเราไงนึกออกปะ
อืม อืม
เราว่าถ้าถ้าเราเริ่มรู้สึกแบบนั้นแล้วหรือว่ามันเหนื่อยมากๆแล้วหรือเราอาจจะชอบภายนอกรูปลักษณ์ภายนอกหรือว่าทุกๆอย่างนิสัยอะไรของเขาทุกอย่างมากอะแต่สุดท้ายแล้วถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้มีใจให้เราเลยอะไรเงี้ยเราก็ควรถอยออกมาดีกว่ามันไม่ใช่ว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกฉันว่าตื้อเท่านั้นแหละเดี๋ยวโดนตีนอุ๊ยขอโทษพูดคำหยาบ
เซนเซอร์ตุ๊ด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 
ก็นั่นแหละแบบบางทีผู้หญิงเขาไม่ได้เป็น feel แบบตื้อเท่านั้นที่ครองโลกใช่ไหม
อืมอืม
อืมอะอย่างที่รักกันโดนคนจีบมาเยอะตื้อเท่านั้นครองโลกปะ
ก็เอาจริงๆถ้าคนมันไม่ชอบยังไงก็ไม่ชอบ
เออถ้าคนมันไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด
แต่ แต่ใช่แต่ถ้าเกิดว่าคนที่คนที่เราเรามีความรู้สึกอยู่แล้วหรือว่าเราชอบหรืออะไรสักอย่างที่มันเป็นเป็นผลลัพธ์บวกๆอะตื้อหรือหรือไม่ต้องตื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็อืมโอเคอยากคุยด้วย
อืม คือมันจะรับรู้ได้อะ
เออ
อืม
อะคนที่ถูกใจแล้วกันเนาะอืม
เออมันจะรับรู้ได้ว่ายังไง
อืม อืม
อืมแล้วก็ความสัมพันธ์ที่แบบแม้จะคุยกันไปนานมากสมมติว่าคุยกับคนนี้มาเป็นแบบสามสี่ห้าหกเดือนอะสมมติเป็นจะปีแล้วอย่างเงี้ยยังไม่ได้คบเป็นแฟนเชื่อเถอะเธอจะไม่ได้คบเป็นแฟนเพราะว่ามันนานเกิน
อืม
ที่เราคิดว่างั้นไหม
ก็เหมือนก็อืมก็จริงก็อย่างนั้นแหละ
ก็แบบจริงๆสามสี่เดือนอะมันก็เริ่มจะพอรู้แล้วหรือไม่ไม่ต้องถึงสามสี่เดือนบางทีแบบสองอาทิตย์คุยกันอะคือ
อืม ก็ก็
บางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาเราไม่สามารถ
ก็จะพอ จะพอรู้ว่าคนเนี้ยเราอยากจะคุยต่อหรือไม่อยากคุยต่อ
เออ
อืม
จริงๆเวลามันไม่ได้วัดผลความชอบหรือว่าความรักอะไรได้นะเรารู้สึกอย่างนั้น
อืม
เหมือนแบบเหมือนเราอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ช้าแต่ก็ไม่ได้เร็วเนาะนานปะจำไม่ได้ตอนแรกเราคุยกันนานไหม
อืม
สัก
สองเดือนมั้งสองเดือนสามเดือนประมาณ
เออ
ประมาณสองเดือน
เออประมาณเพราะว่ามัวแต่เดี๋ยวก็ไปนู่นเดี๋ยวก็ไปนี่เดี๋ยวก็ไปนั่นไม่ต้องเจอกันเลย
อืม เออเออแต่ไม่ไม่แต่ตอนช่วงนั้นคือยุ่งมากจริงอืม
อืมอืมไม่แต่เราสองคนก็ยุ่งยุ่งมากกันอยู่แล้วหมายหมายถึงว่าถ้าสมมุติเราไม่ตอนเนี้ยไม่ได้อยู่ด้วยกันอ่ะ
อืม อืม
คือก็จะอาจจะไม่เจอกันเลยเพราะว่า
ก็แทบไม่เจอ อาจจะเจอแค่วันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนั้นแค่นั้นเลย
ใช่อาจจะ
หรือวันหยุดเลยเพราะว่า
เพราะว่าวันธรรมดามันเหนื่อย
ยุ่ง อืม
เออเพราะไปไซต์งานอะไรอย่างเงี้ยไงจันทร์ถึงศุกร์
แบบ บางบางทีสองทุ่มสามทุ่มก็ยังไม่เสร็จงานอืม
อืมใช่บางทีบางทีเขาก็เพิ่งเสร็จงานตอนสี่ทุ่มอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออบางทีก็แบบโอ๊ย
ไม่เจอหรอกถ้าอยู่คนละบ้านไม่เจอใครจะขับรถมาหาตอนสี่ทุ่ม
มันเหนื่อย ขนาดบ้านบ้านไม่ได้ห่างกันมากนะประมาณสักยี่สิบยี่สิบนาทีได้ปะ
ก็
ยี่สิบห้านาทีได้รถติด
ประมาณถ้ารถไม่ติดก็ประมาณนั้น
เออ
ถ้ารถติดก็ห้าสิบนาที
อืม เดี๋ยว
จริง จริงค่ะ
ตอนเช้าอันนั้นน่ะ
ไม่ตอนเย็นขากลับนี่แหละตอนแบบเวลาเลิกงานขากลับอะ วัดเคยวัดแล้วจากคอนโดมาบ้าน ประมาณ
ยี่ห้า
ห้าสิบ ห้าสิบ
อืมบ้านเขาอยู่บางนามั้ง
จริง อืม
เออก็ประมาณนี้แหละเราว่าอ่ะสรุปขมวดปมทุกอย่างดิ หัวข้ออะไรนะ
ความสัมพันธ์ที่ดี
ความสัมพันธ์ที่ดีจะต้องไม่พยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะจ๊ะ
อืม
ถูกไหม
ถูกค่ะ
อ่ะแล้วไงต่อ
ก็ไม่ทำไมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่า เราเหนื่อยหรือว่าเราเราแบบต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะก็ลองทบทวนตัวเองว่าตอนตอนเนี้ยมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอยู่หรือเปล่าแล้วเรา
เม้นมาคุยกันได้นะ
โอเคไหม อืม
เม้นมาคุยกันได้นะจะทักมาส่วนตัวก็ได้เพื่อนๆ <laughs> เพราะว่ามันไม่มีใครดูเรามีแต่เพื่อน <laughs> อื
โอเค
ม โอเคก็นั่นแหละทุกคู่ไม่มีไม่มีคู่ไหน perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก เดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าเราค่อยมาพูดหัวข้ออื่นๆถัดไปวันนี้
อืม
จบคลิปดีกว่า
โอเคบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย MacAndJoy Channel ยิ้มหน่อย <laughs> ปิดคลิป
โอเค